สวัสดีค่ะ ชื่อตินดาค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ L.RICH นะคะ วันนี้ค่ะทางแบรนด์ของเรานะคะ ก็รับตัวแทนแล้วก็รับหุ้นส่วนอยู่นะคะ แต่บอกก่อนนะคะว่าทางเรานะคะ รับหุ้นส่วนของเรานะคะ เป็นเพื่อนคู่คิดนะคะ เดินเคียงข้างกันนะคะ แล้วก็ปรึกษานะคะ แนะนำนะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจไปด้วยกันนะคะ วันนี้ค่ะสินค้านะคะที่ทางแบรนด์ของเรานะคะ เปิดรับตัวแทนนะคะจำหน่ายเพียงคนเดียวต่อ 1 จังหวัด 1 จังหวัดต่อ 1 คนเพียงเท่านั้นนะคะ เป็นกันแดด L.RICH นะคะ ที่เป็นกันแดดเนื้อบางเบาแล้วก็เนื้อฟูนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นกันแดดที่ปกปิดได้ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นตัวกันแดดที่กันน้ำกันเหงื่อนะคะ มีผสมรองพื้นเล็กน้อยค่ะ แล้วเขาจะทำให้หน้าของเราสว่างขึ้น 2-3 ระดับทันทีสำหรับใครนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากทดลองใช้แล้วก็อยากจะเป็นเพื่อนคู่คิดไปด้วยกันกับเรา และจับมือร่ำรวยไปด้วยกันกับเรานะคะ วันนี้จุดเริ่มต้นของแบรนด์ที่เรารับคนรุ่นแรกนะคะ วันนี้จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ หลังจากจบรุ่นแรกนะคะ เราจะทำแพ็กเกจเป็นกล่องนะคะ วันนี้ทางแบรนด์นะคะ ทางเราเองนะคะ ขอเปิดรับตัวแทนสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะเดินเคียงข้างกันนะคะ ฝากนะคะ กันแดด L.RICH ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากทุกคนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ